อวดตังค์หรืออวดแมว
เปิดทั้งคู่ อันแน่นอนเหรอลูก นอน นอนนอนโหรวย <laughs> รวย โชว์แบงค์50ไม่กล้าใช้เลย จนแค่ไหนก็ไม่กล้าใช้
ก็ถูก
จนแค่ไหนก็ไม่กล้าใช้ สะสม เยอะมากเนี่ยนะ พ่อแม่ก็ไม่กล้าใช้ พอได้ก็ต้องเก็บเอามาไว้ให้ลูกนะ เนี่ย เยอะมากนะ เขาเก็บของเขา สุดยอดนะ มีบ้านไหนเก็บเหมือนนี้มั้ง เมื่อก่อนแม่ก็เก็บนะ พอแม่ไม่มีเงินแม่ก็ไปเอามาใช้ <laughs> อันนี้ลูกเขาใจแข็งมากเลยนะ
เลย
นะคะ แต่ก็แอบเอามาใช้รอบแล้วใช่ไหม
ไม่เคยแบงค์50ไม่เคย
แต่แบงค์50หายากนะ เดี๋ยวนี้ เนี่ยค่ะ ความภูมิใจเนาะ ของเด็กน้อยตัวอ้วนบ้านเรา <laughs> อย่านะ อย่าพูดถึงน้ำหนักนะ เดี๋ยวล้มทับเลย <laughs> เล่นกับแมวดูดิเนี่ย มาถึงบ้านก็ภารกิจยุ่งเหยิงนะ แมวมาหา เอาเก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 า คันตลอด ขนกระจุยกระจาย คือแก่แล้วเนาะ ขนเขาก็เริ่มร่วง ก็เป็นที่รักของเรานะคะ เนี่ย สุดที่รัก